พออายุมากกำลังวังชาก็เราจะลดลงนะแต่กำลังสมองของเราไม่ลดนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากคนผ่านร้อนผ่านหนาวมามี
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์มาก ถ้าเขามีประสบการณ์มากก็สามารถสร้างสรรค์งานได้เยอะนะแทนที่เป็นปัญหาของสังคม
ครับ
กลายเป็นกลุ่มที่จะลงสังคมได้อย่างดีแล้วก็มีการวิจัยเขาบอกว่าคนที่มี
อืม
ความสร้างสรรค์ให้กับสังคมเนี่ยอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ปี
อ๋อ แทนที่จะเป็นคนหนุ่มสาวกลับเป็นคน
คนหนุ่มสาวกำลังวังชาเยอะแต่ประสบการณ์น้อย
อ๋อ
เขาบอกว่าคนอายุ
อ๋อ
หกสิบถึงแปดสิบ ปีเนี่ยสมองข้างซ้ายด้านขวามันสัมพันธ์กัน
ค่ะ
เหมือนกับทำงานสมดุลจากการวิจารณญาณสั่งสมประสบการณ์ต่างๆ
ครับ
มีความคิดรอบคอบมากขึ้น ทำให้งานหรือกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรากำลังแก่ตัวไปอายุมากขึ้นก็จริง
อืม
แต่สมองเรามีประสิทธิภาพแบบนี้
ครับ
นั่นแปลว่ามันก็ยังจะสร้างสรรค์งานต่างๆให้สังคมให้ตัวเองให้ครอบครัวได้อยู่
แต่สมองเนี่ยไม่เสื่อมถอย แต่กำลังวังชาเนี่ย
มันต้องลดลงแน่นอน
มันลดลง และที่มัน
ครับ
อืม
ลดลงมันเป็นเพราะอะไรอะคะอาจารย์
ก็เพราะเซลล์มันเริ่มฝ่อนะ
ค่ะ
อืม
เซลล์มันเริ่มฝ่อเซลล์มันเริ่มไม่แข็งแรง
ฮะ
สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในในร่างกายของเราเนี่ย มี Telomere อยู่คือส่วนปลายของโครโมโซมมันสั้นลงไปเรื่อยๆส่วนปลายของโครโมโซมสีชมพูนั่นคือ Telomere แล้ว Telomere จึงมีความสำคัญว่าถ้าหากว่าปกป้องโครโมโซมได้
อืม ครับ
สุขภาพของเราก็จะแข็งแรงนะครับ
อื ม
และก็ ทุกๆครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัว Telomere มันจะสั้นลงสั้นลง
ค่ะ
นะครับและนั่นคือสาเหตุที่เซลล์มันจะฝ่อ และนั่นคือสาเหตุที่เราเฒ่าเราชราแต่ถ้าหากว่าเราสามารถไปซ่อมสร้างให้ Telomere นี่มันกลับยาวขึ้น
ครับ
มันได้เหรออาจารย์
ทำได้ครับเรามีเอนไซม์ที่ในร่างกายของเราที่ทำตรงนั้นได้
โอ้
ซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่เขาได้รางวัลโนเบลมาเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับว่ามีเอนไซม์
ครับ
telomerase ซึ่งต่อความยาวของ Telomere ได้
ค่ะ
ทีนี้เมื่อต่อความยาว Telomere ได้เราก็จะกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นใช่ไหมครับ
สมมุติว่าเราทำให้ Telomere ของผมยาวขึ้นได้เนี่ยนั่นแปลว่าผมอาจจะมีกำลังวังชาเหมือนคนอายุสามสิบ สามสิบกว่าๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
สามสิบกับสี่สิบอาจจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ถ้าคุณบอลทำอายุหกสิบ
ครับ อ่า
ถ้าตัดลงมาห้าสิบอันนี้จะเห็นแตกต่างแล้วล่ะ
โอ้อย่างนี้ชัดเจน
ค่ะ
ครับการอยู่การกินของเรา
เลย
ค่ะ
มันมีส่วนสำคัญในการทำให้ Telomere สั้นลงนะครับเรามีการวัดนะ วัด Telomere ความยาวของ Telomere เลยในอาสาสมัครที่มีคุณภาพชีวิตปกติไม่เจ็บไม่ไข้นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ให้เขากินเฉลี่ยแล้ว สี่ห้า แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
เป็นเวลาแปดสัปดาห์แล้วก็วัดความยาว Telomere ก่อนหลังปรากฏว่าความยาว Telomere เพิ่มขึ้น สี่ร้อยแปด base pair base pair คือความยาวหน่วยความยาวนะครับ
ครับ
หมายความว่ายังไง ในแปดสัปดาห์ สี่ร้อยแปด base pair ยาวขึ้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับอายุขัยที่ย้อนวัย ห้าจุดแปด ปี
โอ
อืม
้
ตรงนี้เราได้ผลตรงนั้นเราก็ตื่นเต้นนะ
ครับ
เพราะไอ้มันมันใช่ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอแต่มันทำมากกว่าที่เราคิด
เออ เดี๋ยวนะครับ คืออาจารย์ตรงผลที่ได้ออกมาตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่าความบังเอิญ แปลว่าตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะทำให้เกิดมีการลดอายุขัยไปได้ ห้าปีกว่าๆแบบนี้
ถึง เราคิดว่ามันลดบ้าง
อ๋อ
มันทำให้สุขภาพดีขึ้นบ้าง
ครับ
แต่พอวัดออกมาแล้วโอ้ยมันมากเหลือเกิน
ทุกๆคนที่เป็นอาสาสมัครเลยเหรอ
โดยเฉลี่ยครับ
โดยเฉลี่ยนะฮะอืม
ครับ ครับทุกคนดีขึ้นหมดนะครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้วคือ
โอ้
ห้าจุดแปด base pair เอ้ย ห้าจุดแปด ปี
ครับ
ในเวลา แปด สัปดาห์ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากว่าความยาว Telomere เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย killer T cell
อืม
ก็แน่นอนมันก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นชัดเจน
ครับ
ค่ะ
มันภูมิคุ้มกันก็เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ในขณะที่เพราะฉะนั้นในขณะที่เพิ่มความยาว Telomere เนี่ย มันมีการเพิ่มขึ้นของ killer T cell
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการผสมผสานระหว่างภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
เข้ากับวิทยาศาสตร์ของ Telomere
ค่ะ
นั่นเป็นก็เป็นสูตรหนึ่งเดียวในโลกนี้ครับ
อืม